Zithromax หรือ Azithromycin suspension สองร้อย มิลลิกรัมต่อ ห้า มิลลิลิตร อะซิโทรไมซิน เป็นยาปฏิชีวนะชนิดผงแห้ง ที่ใช้รักษาอาการติดเชื้อแบคทีเรีย วิธีผสมยา ขั้นตอนที่ หนึ่ง เขย่าขวดให้ผงยากระจายตัวไม่จับเป็นก้อน ขั้นตอนที่ สอง กดฝาขวดพร้อมหมุนตามลูกศรเพื่อให้ขวดเปิด ขั้นตอนที่ สาม ตวงน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว เทลงในถ้วยที่ให้มาในกล่องจนถึงขีด เก้า มิลลิลิตร เพียงครั้งเดียว ขั้นตอนสุดท้าย เขย่าขวดให้ยาละลายเข้ากัน หลังผสมจะได้ปริมาณยาเป็น สิบห้า มิลลิลิตร คำแนะนำเพิ่มเติม เขย่าขวดทุกครั้งก่อนกินยา และสามารถกินยาก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ กินยาติดต่อกันจนครบ ตามคำแนะนำของแพทย์หรือเภสัชกร หากลืมกินยา ห้ามเพิ่มปริมาณยาเป็น สอง เท่า โดยถ้านึกขึ้นได้ในเวลาไม่เกิน สิบสอง ชั่วโมง จากเวลาที่กินประจำ ให้กินยาทันที แต่ถ้านึกได้เกิน สิบสอง ชั่วโมง ให้ข้ามมื้อนั้น แล้วกินยามื้อถัดไปตามปกติ ยาที่ผสมแล้วเก็บในตู้เย็นใช้ได้นาน สิบ วัน หากใช้ไม่หมดให้ทิ้งยาที่เหลืออยู่ทันที